นี้กันต่อลำนี้นะครับความแข็งแรงช่วงท้องทางน้ำก็ตาม จะได้ความแข็งแรงเดียวกับลำบิลลี่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะเรือต่อมาจากอู่เดียวกันหมายถึงลำนี้นะครับมาดูความแข็งแรงด้านข้างกันก่อนนะครับ เปียะครับด้านท้อง เหลือๆนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีการสร้างพัฒนาจากกลุ่มที่พัฒนาเรือของบิลลี่ยี่สิบเจ็ดที่ออกมาเป็นเรื่องของพักผ่อนท่องเที่ยวและ sport fishing จ๋านะครับกับยี่สิบฟุตแต่ลำนี้เป็นเรือขนส่งโดยสารนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในครับซึ่งรอคิวแฝนเครื่อง Honda สองร้อยสิบ ตัวล่าสุดที่มีการเคลมมาจากโรงงานว่าจะประหยัดเชื้อเพลิง ต่อหนึ่งเครื่องเพิ่มมาอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเนาะเดี๋ยวรอตัว Honda สองร้อยสิบ ม้าตัวล่าสุดอ่าสาม สามเชือกนะครับลำนี้อ่าด้านดูครับ ชิ้นงานการทำสร้างลำนี้ออกมานะครับรายละเอียดการเก็บงานต่างๆความละเอียดนั้นก็เหมือนกับตัวบิลลี่ยี่สิบเจ็ดที่บังลงข้อมูลไปนะครับหากท่านสนใจต้องการต่อเรือขนส่งโดยสารเพื่อเนื้อหน้า high season หน้าแจ้งบังสอบถามบังได้เลยนะครับราเดียวราคาเดียวกันทั่วประเทศนะครับ ลักษณะของพื้นเป็นการกัด สาม ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจุดเติมน้ำมันเติมน้ำนะครับ นี่ครับ ภายในนั่งมีทั้งกาบซ้ายที่นั่งกาบฝาแถวกลางนะครับต้องการเสริมอุปกรณ์เช่นถังน้ำแข็งแจ้งมาได้เลยนะครับที่นั่งแถวกลางนะครับกล้องนะครับกล้องไว้มองลักษณะผู้โดยสารกล้องไว้มองด้านท้ายเรือเป็นของ Garmin นะครับไว้ของ Garmin นะครับบางท่านจะต่อระบบเพื่อจะเป็นเกณฑ์ข้อมูล save ข้อมูลขณะเดินทางเผื่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าไว้เป็นข้อมูลทั้งสองฝ่ายเป็นสิ่งที่ดีนะครับหรือถ้าเป็นกลุ่มเรือที่ต้องการวิ่งขนส่งโดยสารกลางคืนเราก็จะมีกล้องไซโอนิกให้เรียบร้อย อยู่ที่ตกลงกันนะครับว่าต่อเรือหนึ่งมาขึ้นมาหนึ่งลำต้องการอะไรใส่อะไรเข้าไปบ้างลำนี้นะครับระบบเรียบร้อยเกือบเรียบร้อยแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเฉพาะเครื่องยนต์นะครับมาดูอุปกรณ์นะครับ เอ เอส นะครับเป็นของ Pixis ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วโดยช่างทีม Honda นะครับ Pixis เอ เอส ต่ออนุญาตได้ถูกต้องนะครับจอ Garmin จี พี เอส Map นะครับรองรับฟังก์ชันต่างๆได้ครบ จบนะครับนี่ครับเป็นจอเก้านิ้วเครื่องเสียงเครื่องตัวเล่นเป็นของ Fusion ตัวนี้ไมค์นะครับไมค์หมายถึงเวลาเราออกเดินทาง เราไว้พูดแจ้งลูกค้านะครับตอนนี้เรากำลังถึงเกาะแล้วนะครับเตรียมสัมภาระเพื่อจะการลงครับดูดูดูผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เรือทำการจ่อหัวเกาะแล้วท่านเตรียมตัวใส่ชูชีพและอุปกรณ์ยังชีพเพื่อท่องเที่ยวชมบรรยากาศความสวยงามในประเทศไทยบ้านเรานะครับ เอาไว้คุยไว้ออกเสียงออกลำโพงแจ้งลูกค้าของท่านได้ในเรือนะครับเป็นแบรนด์ของฟิวชั่นตัวนี้กันน้ำสู้น้ำทะเลนะครับวิทยุสื่อสาร เอ เอส นะครับ Auto Tape จี พี เอส นะครับตัวนี้ ห้าหนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าห้า นะครับ มีเสาเอให้เรียบร้อยนะครับ รับวิทยุสื่อสารกับเรานะครับ รับไปเลยแถมเลยนะครับ ขาแล้วก็เสาให้ไปเลย ไม่เกี่ยวกับราคาตัวเครื่องตัวเครื่องราคา ตัวนี้ประมาณหมื่นบาท เราแถมให้เลยนะครับ ขายึดแล้วก็เสาให้ท่านไปเลยนะครับ ส่วนจอตัวนี้นะครับ รองรับเรื่องของเรดาร์กล้องมองกลางคืน ก็อยู่ที่ตกลงว่าท่านต้องการอะไรแบบไหน ใส่ตัวทบเอาไว้ ท่านสามารถเพิ่มเติมได้ในอนาคตที่หลากหลายกว่า ถือว่าลงทุนในครั้งแรกจบไปเลยนะครับสวิตช์ตัดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตัดไฟด่วนนะครับอ่านี่เป็นห้องอ่าใต้ใต้คอนโซลผู้ขับนะครับ แล้วก็จะมี ห้องน้ำเวลาแขกของท่านหนักเบา เราสู้พร้อมเสมอนะครับมาดูด้านหน้ากันนี่คือพื้นที่ด้านหน้านะครับ นี่ นะครับ ต้องการเรือเพื่อตกปลาเรือขนส่งโดยสารทักบังได้นะครับ ราคาเท่ากันทั่วประเทศนะครับ ไม่มีชาร์จไม่มีบวกนะครับ ราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับ ลักษณะของพื้นก็เป็นพื้นกัด สาม ดี มาแล้วเนาะเนี่ยครับ เกี่ยวกับเรือนะครับ อุปกรณ์นำทางเรือ อุปกรณ์สแกนใต้น้ำกล้องมองกลางคืน วิ่งเรือกลางคืน สว่างเหมือนกลางวันแบบนี้ได้นะครับ เครื่องเสียงฟิวชั่นลำโพงก็จะเป็นฟิวชั่นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี มาด้วยนะ กันน้ำสู้น้ำนะครับ อ่าต้องการอะไรเกี่ยวกับเรือเทคโนโลยีบนเรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนกล้องตัวนี้นะครับ มันเป็นกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นกล้องที่มองคือ ถ้าเป็นกล้องมองคือจะเป็นไซโอนิกที่มาต่อเข้ากับจอการมินได้เลยนะครับ พร้อมออกทำงานรับลูกค้าในหน้า high season หน้านี้นะครับ รับกับเรานะครับ ครบจบทุกอย่าง รับกับบังครบจบทุกอย่างในเรื่องของเรือไฟต่างๆนะครับ ระบบไฟต่างๆ หรือบางลำเดี๋ยวนี้เรือเขาก็มีการเดินระบบไฟมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะต้องการเพิ่มจอ จี พี เอส ซาวเดอร์ เรดาร์ อื่นๆ สอบถามในรายละเอียดตรงนี้เรามีบริการให้พร้อมให้ครบให้จบในที่นี่ที่เดียว One Stop Shop Shop สวัสดีครับ เรือขนส่งท่องเที่ยวโดยสารพักผ่อนส่วนตัวนะครับ กับเรือลำนี้นะครับ ซึ่งใส่เป็นเครื่องเสียงของฟิวชั่นมาแล้วเป็นเรือเคสสองท้องนะครับมาดูภายในภายในสวยงามนะครับ เรียบหนาสวยงามเป็นเรือประมาณ private นะครับเหมาลำนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการมาเพิ่มเรื่องของเอ่อ จี พี เอส นำทางเรือนะครับ ก็จะเป็นการมินอยู่แล้วนะครับเพราะมาอยู่ที่อู่นะครับแล้วก็เครื่องเสียงเป็นของฟิวชั่นนะครับ ท่านที่ต้องการเรื่องของเครื่องเสียงภายในเรือฟิวชั่นฟิวชั่นต่างอย่างไรกับเครื่องเสียงทั่วไป เพราะฟิวชั่นออกแบบมาเพื่อเรือกันน้ำสู้น้ำทะเลได้ นั่นคือข้อดีของฟิวชั่นนะครับ ตอนนี้มีเรือตัวเข้ามาสองลำนะครับ ผู้ที่สั่งสินค้ากับเราเนาะอยู่ในจังหวัดภูเก็ตหรืออื่นๆที่ต้องการลากมาให้เราจัดการติดตั้งทักสอบถามเพิ่มเติมนะครับ จะติดตั้งเรดาร์ จี พี เอส ซาวเดอร์ นะครับ เอ ไอ เอส ก็ตามนะครับ จัดให้ครบ พร้อมเครื่องเสียงอยู่ที่ต้องการเนรมิตว่างานของท่านจะเป็นงานประเภทไหนนะครับ พานักท่องเที่ยวเพิ่มความเพลิดเพลินในขณะเดินทางเหล่านี้เราจัดการให้ได้พร้อมนะครับ ทางเดินก็สามารถเดินข้างเรือได้ง่ายนะครับนี่ครับเดินก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไว้สำหรับเด็กเรือเดินมาผูกทุ่นเดินมาทอดสมอก็มีพื้นที่ตรงนี้ให้หรือลูกค้าต้องการ มานั่งบรรยากาศชิลๆด้านหน้าหัวเรือนะครับวิ่งเรือก็สามารถมานั่งชิลๆด้านหน้าหัวเรือได้ง่ายสบายกับการเดินทาง ออกแบบมาเพื่อเสพบรรยากาศในการพักผ่อนท่องเที่ยวให้คุ้มค่าที่สุด สามารถเพิ่มเติมเรื่องของเรดาร์กล้องมองกลางคืนได้พร้อมอยู่ที่ว่าท่านต้องการแบบไหนแจ้งบังมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกลำหนึ่งนะครับ และก็ขาดไม่ได้กับการพักผ่อนท่องเที่ยวที่ปักคันเบ็ดนะครับออกเรือไปแล้วตกหมึกตกปลาได้จัดให้พร้อมนะครับนี่เป็นทางของอู่นะไม่ใช่ไม่ใช่งานของบังนะครับตรงนี้